คนตำส้มตำกัน ตำส้มมะละกอนะคะ มะละกอมันมี มีอะไร ก็มีหอย หอยนะคะ หอยโข่ง มีมะละกอ ตำส้มใส่หอยโข่งตำมะละกอใส่หอยโข่งนะคะ ผักก็มีแรดิช มีกระถิน แล้วก็มีชะอม มีไข่ลวก ไข่ต้ม มีมะเขือนะคะ มาตำกันเลย ใส่พริกไปนะคะ มีชูรสผงนัว ชอบน้อยใส่น้อย ชอบมากใส่มากนะคะ นิดหน่อย พอ ปินิดหนึ่ง ใส่กะปินิดหนึ่ง น้ำตาล น้ำตาลนะคะเปรี้ยว มะนาว มะนาวอีกหน่อย มะนาวแพงมากนะทุกคน มะนาว ลูกหน่อยเดียว ยี่สิบบาท มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศนะคะ คือ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่มากแซ่บมาก มะเขือ สองลูกอ่ะ น้ำปลานิดนึง ใส่น้ำปลาร้าไม่ยากนะคะ ใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อยนะคะ ตามใจชอบเลย ก็จะใส่ ข้น เละเละ อืม ได้ ได้แล้ว อันนี้เราก็เอามะกอใส่ มะกรอ มะกอที่เราหั่นไว้เนี่ยใส่เลย